แสงเรืองเรืองที่ส่องประเทืองอยู่ทั่วเมืองไทย คือแม่พิมพ์อันน้อย
อาจารย์สมัยแสงทอง ท่านเป็นบุตรของคุณพ่อพัดและคุณแม่สมรแสงทอง เป็นลูกสแกซึงโดยกำเนิด เรียนจบชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 จากโรงเรียนวัดสแกซึง และจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ที่โรงเรียนมัธยมวิสามัญประจำอำเภอปากพี ซึ่งปัจจุบันคือโรงเรียนปากพีวิทยาคาร และจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 7 ที่โรงเรียนนายกวัฒนากร วัดอุดมธานี หรือ นวก.1 แล้วไปศึกษาต่อระดับประกาศนียบัตรที่วิทยาลัยครูเทพสตรี และเข้าศึกษาต่อระดับปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยวิชาการศึกษาบางแสน ปัจจุบันคือมหาวิทยาลัยบูรพาจังหวัดชลบุรี อาจารย์สมัยแสงทองเริ่มชีวิตราชการที่โรงเรียนวัดศรีจุฬา ตำบลดงละคร อำเภอเมืองนครนายก เมื่อวันที่ 1 มิถุนายน พ.ศ. 2507 จากนั้นได้ย้ายไปทำการสอนที่โรงเรียนศรีอยุธยา เขตราชเทวี กรุงเทพมหานคร จนกระทั่งขอเกษียณอายุราชการก่อนกำหนด เมื่อวันที่ 1 เมษายน พ.ศ. 2547 ในขณะรับราชการท่านได้ร่วมเป็นคณะกรรมการด้านต่างๆ ทั้งระดับจังหวัดและระดับประเทศ เช่น เป็นคณะกรรมการประกวดการแสดงละครวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีระดับประเทศ การสัมมนาทางวิชาการสหภาพยุโรปวันนี้จากศูนย์ยุโรปศึกษาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย อบรมผู้สอนจริยธรรมและรัตนภาพจากคณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติ นอกจากนี้อาจารย์สมัยแสงทองได้มองเห็นความสำคัญทางพุทธศาสนา และวัดสแกซึงซึ่งยังไม่มีที่ดินในการสร้างอุโบสถหลังใหม่ ท่านจึงมอบที่ดินให้กับวัดสแกซึง พร้อมถมปรับปรุงที่เพื่อเป็นที่สร้างอุโบสถหลังใหม่ คิดเป็นเงินราว 400,000 บาท ซึ่งเป็นอุโบสถหลังใหม่กำลังก่อสร้างอยู่ในขณะนี้ นอกจากนั้นท่านยังเป็นเจ้าภาพทอดกฐินให้วัดสแกซึงเมื่อปีพ.ศ. 2556 ได้เงิน 600,000 บาทเศษ และได้สมทบทุนในการหล่อรูปเหมือนหลวงพ่อหก ซึ่งเป็นพระประธานในอุโบสถหลังใหม่อีก 100,000 บาท พร้อมทั้งรับเป็นเจ้าภาพในการสร้างหน้าบันของอุโบสถวัดสแกซึงที่กำลังจะเสร็จในเร็ววันนี้ และด้วยคุณสมบัติดังกล่าวนี้ หมู่บ้านสแกซึงจึงพร้อมใจกันยกย่องเชิดชูเกียรติ
ได้เป็นคนที่เกิดที่บ้านสะแกซึงเนาะแล้วก็ได้ร่ำเรียนหนังสือมาตามลำดับนะก็รับราชการ อาชีพก็คือเป็นครูรับราชการมาก็ประมาณ30กว่าปีนะหลังจากเกษียณอายุราชการก่อนกำหนด เมื่อปี 2547 แล้วก็กลับมาอยู่ที่บ้านนะ การดำรงตน โดยทั่วไปก็ไม่มีอะไรนะเป็นคนที่มีชีวิตเรียบง่าย นะขยันอดทนมานะพยายาม แล้วก็พยายามอดออมนะกินง่ายอยู่ง่ายอย่างหนึ่งก็ตามที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ ให้คำ สั่งสอนไว้ในเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงทั้งหลายนะอยู่ง่ายกินง่าย แล้วก็สามารถที่จะดำรงตนอยู่ได้ในปัจจุบันนี้นะก็ไม่ได้เป็นคนดีอะไรมากมาย นะเพียงแต่ว่า ดำรงตนอยู่ในความเรียบง่ายนะตามที่พูดไปแล้ว ก็คงจะมีทั้งหมดแค่นี้ละมั้งครับ
และด้วยคุณสมบัติดังกล่าวนี้ หมู่บ้านสแกซึง จึงพร้อมใจกันยกย่องเชิดชูเกียรติ ให้อาจารย์สมัยแสงทอง เป็น คนดี ศรีสะแกซึง